ไฟเลี้ยวไฟอะไรพวกนี้มันไม่ออกไปที่ตัวลูกนะครับบางทีไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับไฟหรี่ไม่ติดนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าสายไฟเนี่ย อย่างของผมเนี่ยตรงเนี้ยมันขาดนะ มันหักในจริงๆเนี่ยแล้วก็ช่างเขาก็ตัดออกนะครับแล้วก็มาทำมาต่อให้ผมใหม่นะครับแต่ผมก็ไม่ได้พันไว้นะครับผมเนี่ย นะครับผมต้องจริงๆต้องเอาประเทปพันไว้นะครับผม อันนี้ผมก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย อันนี้เอาเอาสะดวกนะครับเผื่อมันหักตรงไหนจะได้รู้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูเก๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพวกสายไฟ หลายอย่างนะครับ มีทั้งสายแต่ลมเก่านะครับแล้วก็ต่อสายไม้สายเมนนะครับ ก็คือ พวกฟิวฟิวตัวล่างนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยตรงนะของผมนะเพราะว่าเขาต่อฟิวใหม่ อยู่นี่นะครับ ก็คือ กล่องฟิวของผมอาจจะไม่ตรงกับเอ่อของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมต้องกราบขออภัยนะถ้าผมบอกไปแล้วอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ตรงกันนะครับ สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ กำลังมุ่งหน้าไปขึ้นหินที่โรงโม่เหมือนเดิมนะครับที่อู่ทองนะครับผม เช้าเช้า รถเยอะนะครับ วันนี้ออกสายอีกแล้ว นี่เพิ่งมาอยู่ตรงบางเลนนะครับผม เดี๋ยวจอดรอ พี่ชายนะครับขับรถอีกคันหนึ่งก่อนนะครับผม พอดีก็เดี๋ยวจะพาแกเข้าทางลัดนะครับ แล้วก็ จะให้แกเลี้ยงกาแฟเลย <laughs> โอเคครับตามนั้นเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม มาแล้วมาแล้ว เออ ถ่ายถ่ายหน้าคน รอหน่อยดิ <laughs> ผมอะไร เดี๋ยวดิ มอไซค์มาจะเหยียบมอไซค์ตาย มีรถเปื้อนหน่อยด้วย ไปไปไป <laughs> ยาวไหม ก็มาจอดคลุมผ้าให้เรียบร้อยนะครับผมก็ มานึกขึ้นได้นะครับผมว่าเออ มีหลายคนนะที่สอบถามผมเข้ามานะครับว่าไอ้พวกสายไฟเนี่ยบางทีมันไม่ออกมา ไฟเลี้ยวไฟอะไรพวกนี้มันไม่ออกไปที่ตัวลูกนะครับบางทีไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับไฟหรี่ไม่ติดนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าสายไฟเนี่ย อย่างของผมเนี่ยตรงเนี้ยมันขาดนะ มันหักในจริงๆเนี่ยแล้วก็ช่างเขาก็ตัดออกนะครับแล้วก็มาทำมาต่อให้ผมใหม่นะครับแต่ผมก็ไม่ได้พันไว้นะครับผมเนี่ย นะครับผมต้องจริงๆต้องเอาประเทปพันไว้นะครับผม อันนี้ผมก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย อันนี้เอาเอาสะดวกนะครับเผื่อมันหักตรงไหนจะได้รู้นะครับผม แล้วก็ ต่อมานะครับให้มาดูไอ้ตรงปลั๊กตรงเนี้ย บางทีนะครับไอ้ตัวไอ้ ทองเหลืองเนี่ยตัวที่เป็นเดือยมันไม่ไม่จำกับปลั๊กตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็สายไฟนะมันมันจะขาดข้างในเนี่ย นะครับผมสายไฟมันจะขาดข้างในเนี่ย ข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยนะครับผมเนี่ย อ่า นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม บางครั้งก็จะมีฟิวนะครับกล่องฟิวมันจะอยู่ใต้ท้องตัวแม่เนี่ยใต้ตูดเนี่ยแถวๆเนี้ย เป็นบางรุ่นนะครับมันจะอยู่ตรงตูดนะครับแต่บางรุ่นมันจะอยู่ที่ตัวลูกนะครับ เนี่ยของผมก็จะมุดเข้ามาที่ใต้คัสซีตัวลูกนะครับ <coughs> นะครับผม ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยว นี่นะครับผมของผมก็จะมาอยู่ฝั่งขวานะครับของคัสซีนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นี่คือกล่องฟิวตัวลูกนะครับ อ่า ก็ถ้ายังไงถ้าใครแบบว่าไฟดับไฟอะไรเงี้ยก็มาเช็คตรงนี้ก่อนได้นะครับ เนี่ยของผมจะมีรอยไหม้อยู่นะ เห็นไหม เอ่อจะมีรอยไหม้อยู่นะครับ ก็ ประมาณว่าฟิวส์มันละลายนะทุกคน บางทีมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับก็ ลองมุดเข้ามาไล่สายไฟดูนะครับบางทีมันหักในตรงไหนหรือเปล่านะครับลองขยับขยับอยู่บางทีมันก็ไปขาดอยู่ตรงไฟท้ายนู้นเลยนะครับไอช่วงไอ รอยต่อของสายไฟข้างหลังนะครับบางทีมันหลุดก็มีนะครับ เนี่ยบางทีก็จะเป็นพวกสายไฟพวกตามข้อพวกเนี้ย นะครับก็บางทีมันขาดนะครับทุกคน เนี่ย เนี่ยครับ ตามข้อพวกเนี้ย มันอาจจะขาดได้นะครับพวก ก็มาคอยเช็คดูแล้วกันนะครับ ว่าตรงไหนมันขาดนะทุกคน นะครับส่วนมากก็จะมีแค่ ตรงปลั๊กตัวนี้นะครับ ตรงปลั๊กนะครับไล่สายไฟมาเนี่ย นะครับ บางทีมันก็อยู่ใต้คาซีเนี่ยใต้คาซีตัวเนี้ย ก็มาออกเนี่ย นี่ไง บางทีก็อยู่แถวๆเนี้ย นะครับก็ลองไล่ดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไฟตัวลูกไม่ออกนะอ่าอันนี้ก็ผมก็จะมาบอก นะครับก็คือบางทีมันหักในก็มีฟิวไม่ขาดแต่มันขาด ไอ้สายไฟเนี่ยมันหักในนะครับ ก็คือเวลาเราถอยพับไปพับมามันจะหักนะทุกคน ก็มันเช็คดูแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ปลั๊กตัวนี้มันไม่จำกันนะครับลองเวลามันไม่ติดนะครับก็คือให้ ให้ใครก็ได้มาขยับสายไฟนะครับเปิดไฟหรี่ไฟเลี้ยวไว้พร้อมๆกันนะครับแล้วก็ขยับไปขยับมาอย่างเงี้ย ถ้า มันขยับแล้วมันติดบ้างดับบ้างก็แสดงว่าปลั๊กนะครับหรือไม่ก็มาขยับตามสายไฟนะครับคือโยกโยกโยกดูนะครับ ก็เป็นวิธีการเช็คของ ผมนะครับอย่างหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้ามันเช็คดูแล้ว สายไฟยังปกติก็ไปเช็คที่ฟิวใต้ท้อง ตัวลูกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ครับและนี่ก็คือสภาพสายไฟของผมนะครับอยู่บนรถเนี่ยแหละ นี่นะครับผม อ่า สภาพก็คือไฟมันไหม้นะทุกคนก็ สายไฟอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะครับต้องกราบขออภัยนะครับผม ก็ เดี๋ยวให้ดูเก๊ะนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพวกสายไฟ หลายอย่างนะครับ มีทั้งสายแต่ลมเก่านะครับแล้วก็ต่อสายไม้สายเมนนะครับ ก็คือ พวกฟิวฟิวตัวล่างนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยตรงนะของผมนะเพราะว่าเขาต่อฟิวใหม่ อยู่นี่นะครับ ก็คือกล่องฟิวของผมอาจจะไม่ตรงกับเอ่อของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมต้องกราบขออภัยนะถ้าผมบอกไปแล้วอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ตรงกันนะครับ เพราะแต่ละคันมันจะไม่ตรงกันนะ นะครับผม ก็ นี่ พวกปลั๊กสายไฟอะไรต่างๆบางทีก็ชักออกนะครับทุกคน นะครับ มันก็เลยไม่ตรงกันนะ นะครับผมจริงๆมันก็จะมี หลายอย่างนะครับบางทีสายฟงสายไฟนะครับ ส่วนนี้ต่อมาจากกล่อง อ่า กล่อง ก็สภาพก็ถอด รอยแบบ วายสายมา ก็เยอะอยู่นะครับ ทำ เคยทำกล่องมาแล้วนะครับ อาจจะแมปหรืออาจจะกลับมาทำมาสภาพเดิมนะครับเพื่อที่จะขายเป็นรถมือสองนะครับเพราะว่าของผมนี่ครับ น่าจะเป็นมือสองมือสามนะประมาณนี้ มันก็อาจจะ ไม่ตรงกันบ้างนะครับต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผม ก็มาชี้แจงประมาณนี้นะครับ ถ้า อันไหนไม่ตรงก็ต้องกราบขออภัยมาณคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม เพราะบางคนก็อาจจะแก้ไขตามผมแล้วมันไม่ตรงกันนะครับมันอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะคลาดเคลื่อนไปอาจจะสองตัวสามตัว <laughs> แล้วแต่นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมบางบางครั้งผมถึงบอกบอกไปแล้วอาจจะผิดพลาดนะครับ นะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่สอบถามแล้วก็ติดตามกันมานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย